ฮาวายสวัสดีค่ะฮาวายจะมาทำในส่วนของสฟิงซ์นะคะ ประวัติศาสตร์อียิปต์ค่ะ
ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะฮาวายก็เดินมาแบบไกลมากๆเลยแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะเห็นอะไรไหมอะไรประมาณนี้นะคะพอเห็นพีระมิดนะคะเห็นสฟิงซ์ท่านผู้ชม ตื่นตาตื่นใจบอกไม่ถูกเลยค่ะทั้งต้นไม้นะคะสีท้องฟ้านะ ใจฮาวายในตึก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 เลยค่ะตื่นเต้นมากๆ
ท่านผู้ชมความอลังการที่เขาสร้างขึ้นนะ มันหาที่เปรียบไม่ได้จริงๆนะคะ มันเป็นสฟิงซ์ที่ หลายๆคนน่ะ อยากเห็นนะฮาวายก็อยากเห็นนะคะตัวส่วนตัวเลยเนี่ยฮาวายไม่เคยไปอียิปต์เลยนะคะแล้วก็มีความฝันมีความฝันเหมือนกันฝันเยอะแยะไปหมดเลย ฮาวายถึงบอกว่า คนเรานี่นะ มันไม่พอจริงๆท่านผู้ชมถ้ามันไม่พอคือมันไม่พอแล้ว ไม่มีใครหรอกที่พอนะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่ากำลังของเราจะไปไหวไหมท่านผู้ชม แต่ฮาวายก็ดีใจนะ ฮาวายได้มาอียิปต์ใน Las Vegas แล้วก็พาเพื่อนๆทุกคน มากับฮาวายด้วย
เริ่มจากจุดทางเข้านะท่านผู้ชม ความอลังการเนี่ยมันบอกไม่ถูกจริงๆอะนะขนาดว่าเป็นจุดเลียนแบบนะคะพอฮาวายมองเห็นนะโหย มันขลังอะแค่นี้ก็ขลังแล้วนะคะความที่เรารู้จักอียิปต์มาตั้งแต่เราสมัยยังเด็กๆอะท่านผู้ชมสฟิงซ์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้แบบเขียนหน้าเขียนตาด้วยนะฮาวายเห็นก็กลัวด้วยนะคะแต่ว่าก็มีความรู้สึกว่า มันก็อลังการแล้วก็สวยงามแล้วก็น่าค้นหาค่ะท่านผู้ชม กลัวแต่ยังไงก็ไม่ท้อไม่ถอยแน่นอนค่ะ
ท่านผู้ชม ขนาดฮาวายมาเห็นแบบนี้นะฮาวายยังแบบว่ามันตื่นตาตื่นใจมากๆเลยอ่ะ แล้วมันก็ตื่นเต้นด้วยอ่ะ แล้วก็ ฮาวายนะ จะไปลอดในซุ้มตรงเนี้ย ฮาวายไม่รู้นะว่า มีคนเขา believe อะไรหรือเปล่าเขามีความเชื่อหรือเปล่า ฮาวายคิดว่า ฮาวายจะรอด แล้วก็ ไม่รู้แหละ ฮาวายก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะและตัวฮาวายด้วยนะ โชคดี กับการรอด เสาแหลมๆต้นเนี้ย นี่นะคะท่านผู้ชมขอให้เฮงๆทุกคน ความรู้สึกของฮาวายนะคะ ถ้า มันรู้สึกว่าเฮงเฮงกับอะไรนะฮาวายจะทำ แล้วมันก็จะเป็นจริง พลังบวกไม่พอนะผู้ชม มันต้องหลาย ๆ อย่างด้วย ต้องดวงด้วยต้องเฮงด้วย พระเจ้าก็ต้องรักด้วย ผสมผสานกันไป ร้ายกลายเป็นดี หนักกลายเป็นเบา นี่ ทางเข้าทางเข้า เขาเรียกว่า มีสิงห์ เรียงรายกันขนาดนี้ท่านผู้ชม มันไม่ใช่ทางเข้าธรรมดา
วันนี้นะคะท้องฟ้านะคะจะแนวครึ้มๆท่านผู้ชม พอฮาวายเดินเข้าไปใกล้ๆนะโอ้โห มันดูแบบน่าเกรงขามแบบบอกไม่ถูกนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่จอดรถค่ะ เป็นจุดจอดรถของโรงแรมนะคะ ทุกโรงแรมที่นี่จะเป็นคาสิโนนะคะท่านผู้ชม และเขาก็จะเลียนแบบในประเทศต่างๆอะไรไปนะคะ แล้วก็ tram เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นจุดบริการฟรีค่ะ จากโรงแรมสู่โรงแรมที่เขา co กันนะคะ
ลมหนาวท่านผู้ชม ฮาวายอยากรู้นะคะว่าข้างในมันมีอะไรนะ เขาทำได้แบบ อลังการแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงท่านผู้ชม ตอนแรกวันนี้ฮาวายคิดว่านะ ฮาวายคงจะไม่เจออะไรละ แล้วมันก็เจอ
เริ่มจากจุดทางเข้าเลยค่ะ มีหุ่นรูปปั้นแบบนี้จำได้ไหมคะ นะคะ เฝ้าเลยค่ะ เฝ้าพีระมิดเลยนะคะ แล้วก็จุดสีดำๆตรงนี้ด้วยฮาวายมีความรู้สึกว่า มันเหมือนมากท่านผู้ชม แล้วดูข้างในค่ะ โอ้โห บรรยากาศอึมครึมนะคะท่านผู้ชม แล้วมันเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ คือมันสวยงามนะท่านผู้ชมนะฮาวายก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ เขาเลียนแบบแล้วก็มาประยุกต์กับการเป็นโรงแรมด้วย แล้วก็มีต้นปาล์มแบบนี้ด้วยนะคะ มันก็จะสวยงามอะค่ะ แล้วจุดตรงนี้นะคะ เหมือนกับนะคะเป็นสองข้างทางนะคะ พิทักษ์ทางเข้าประมาณนี้เลยนะคะ ทั้งแสงทั้งสีนะคะท่านผู้ชม มันเข้ากันไปหมดเลยค่ะ
โรงแรมนี้ก็ว่าด้วยพีระมิดสฟิงซ์ค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์แห่งความโชคดีนะคะ ทำไมนะ จะพูดได้เลยว่ามันเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี เพราะว่า มันเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งนะที่อียิปต์อะที่ฮาวายคิดว่าครั้งหนึ่งอยากจะมาเจอ ถึงแม้ว่าตรงนี้มันจะสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อความสวยงามทางธุรกิจอะไรก็ตามนะ แต่ว่าฮาวายก็คิดว่านะ มันมีคุณค่านะคะท่านผู้ชม
พอเราเดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่ามีสฟิงซ์สองฝั่งอะนะคะ คอยที่จะพิทักษ์นะคะ โลกไว้ประมาณนั้นนะ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ reception ค่ะ เขาก็จะมีแนวผสมผสานไปท่านผู้ชม และท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องเซอร์ไพรส์เหมือนฮาวายแน่ๆ ฮาวายก็เห็นครั้งแรกก็รู้สึกแบบโอ้โห ทุกอย่างมันเป็นเหมือนอียิปต์โบราณหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ที่เป็นช่องท่านผู้ชมเห็นไหมคะ คือที่พักค่ะ ห้องพักนะคะ ฮาวายก็ว้าว ห้องพักแบบนี้สำหรับฮาวายนะ ถ้ามาเที่ยวฮาวายโอเค แต่ถ้าฮาวายมาพักฮาวายรู้สึกว่าฮาวายรู้สึกเอ่อไม่ไม่ค่อยชอบอะนะคะ เพราะว่ามันจะดูอึมครึมอะฮาวายเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันโปร่งใสและมีแสงเยอะๆนะคะ ชอบโรงแรมที่เป็นสีขาว ชอบห้องสีขาวประมาณเนี้ย แต่ห้องนี้มันดูแบบมันอึมครึมอะ แล้วตามตึกต่างๆนะท่านผู้ชม ทำไมถึงฮาวายถึงบอกว่าฮาวายกลัวนะคะ เนี่ยนะคะ มีหน่วยพิทักษ์เนี่ยตามตึกเนี่ยค่ะ ฮาวายเดินมาคนเดียวยังตกใจเลยนะ แล้วก็หลายๆอย่างในนี้นะคะ ที่ฮาวายมีความรู้สึกว่ามีไททานิกอ่ะ มันเป็นหนังที่ในตำนานมากๆเลยท่านผู้ชม แล้วเขาก็มีประวัติไททานิกด้วยนะคะ แล้วก็มีคนต่อแถวด้วยนะ ว่าอยากรู้กับไททานิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฮาวายเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ มาเจอเรือไททานิกที่นี่นะคะ ก็มีคนให้ความสนใจนะคะ เกี่ยวกับเรือไททานิกด้วย นานมากๆแล้วนะคะ ที่ฮาวายแบบเป็นหนังเรื่องเดียวจริงๆนะคะ ที่ฮาวายดูหลายครั้งมากที่สุดนะ ในโรงเนี่ยประมาณห้าครั้งนะคะ ถ้าในทีวีเนี่ยฮาวายคิดว่าน่าจะมีห้าสิบครั้งเพื่อนๆจะเชื่อไหม ชอบจริงๆ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรแบบว่าประทับใจอะไรนะ แต่มีความรู้สึกว่าไททานิกอ่ะมันเป็นหนังเรื่องเดียวจริงๆนะ ที่ฮาวายแบบจำได้ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ฮาวายก็ยังให้ความสนใจกับห้องพักอยู่นะว่าโห คือมันท่านผู้ชม ห้องพักเนี่ยมันเป็นเพดานอะเหมือนจะไม่สูงอะแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันก็สวยดีนะคะ ถ้ามองแบบนี้นะ แต่ถามว่าฮาวายชอบไหม ฮาวายไม่ชอบหรอกค่ะ แต่ที่ชอบก็คือว่ามันเป็นสฟิงซ์ มันเป็นพีระมิดนะคะ เขาเข้าใจมาดัดแปลงท่านผู้ชม แล้วสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ฮาวายมีความรู้สึกว่าฮาวายแบบสนใจเนี่ย ตรงนี้เลยท่านผู้ชม มัมมี่ค่ะ เอาศพมาทำมัมมี่นะคะ ฮาวายก็เนี่ยแหละ มันคือหัวใจเลยนะคะ ของพีระมิดแห่งนี้ค่ะ น่ากลัวมากท่านผู้ชม แล้วตรงนี้นะคะก็จะมี food court เล็กๆด้วยนะคะ แล้วอาหารที่นี่แพงมาก เนื่องจากว่าฮาวายก็มาติดฝนในนี้นะคะ เป็นเวลาสักชั่วโมงหนึ่งประมาณนั้นนะ แล้วก็เลยคิดว่าเออหิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสียใจมากเลยนะคะกับการซื้อไก่นะคะ ไม่อร่อยเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่ประทับใจอาหารเลย ก็ยังมาสนใจห้องพักอยู่นะผู้ชม น่ากลัวจังเลยอะ่ะ ก็ตึกลาบ้านช่องที่เขาสร้างมาเนี่ยนะ มันอึมครึมนะ มันก็จะต้องเข้ากับสถานที่นะท่านผู้ชม ถ้ามาเที่ยวอะไรเงี้ยโอเค สระน้ำโอเคนะคะ วันนี้เมฆเยอะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีฝนตกด้วยนะคะ มีพายุลมด้วย ฮาวายก็ติดอยู่ที่นี่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะ แต่พอท้องฟ้ามันแจ่มใสขึ้นบ้างแล้วเนี่ย ฮาวายก็ไม่รอช้าค่ะ ออกมาเก็บภาพนะคะ ทุกอย่างโอเคนะคะ สระว่ายน้ำใหญ่มีหลายสระอยู่นะคะท่านผู้ชม ที่เห็นเห็นเนี่ยนะคะ สองฝากฝั่งเนี่ย มีทั้งหมดสี่สระว่ายน้ำค่ะ วันนี้อากาศเย็นค่ะ เลยไม่ค่อยมีคนมาว่ายน้ำนะคะ
วันนี้ฮาวายก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาดูสฟิงซ์นะคะ เมืองอียิปต์โบราณจำลองค่ะ แล้วฮาวายคิดว่านะคะท่านผู้ชมคงจะมีความสุขนะคะ แล้วก็ enjoy ไปกับฮาวายนะฮาวายชอบมากเลยนะคะ แล้วยังไงเจอกับฮาวายใหม่นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดีค่ะ วันนี้ฮาวายไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ